สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ gameplay ของ Tekkz นะสำหรับ Tekkz เนี่ย Tekkz เพิ่งจะย้ายจากแมนซิตี้มาไลป์ซิกแล้วก็จริงๆเป็นดีลที่มองว่าค่อนข้างจะแบบว่าเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ gameplay ภาคเนี้ยผมคิดว่าเรื่องการต่อบอลอะไรพวกเนี้ยทำให้ Tekkz เนี่ยกลับมาเป็นร่าง god ที่แบบสมบูรณ์แบบ คือพอ gameplay เนี่ยมันเน้นไปทาง passing แบบเวอร์ๆเนี่ยผมคิดว่าจริงๆนะมันเหมือนภาคเก่าๆที่แบบเทคร่างทองจริงๆ แล้วก็ผมคิดว่ายังไงภาคเนี้ย Tekkz เนี่ยอาจจะไปได้ไกลมากๆ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็แสดงให้เห็นแล้วว่า Tekkz เนี่ยสามารถเอาตัวเองเนี่ยกลับไปอยู่จุดสูงสุดหรือว่า FC Pro Open รายการหลักได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูทีมของ Tekkz ดีกว่า draft ของ Tekkz เนี่ยเริ่มมาที่แผน 4-5-1 จัดเคมีก็ 4-5-1 แผนจริงก็ 4-5-1 ครับ ส่วนกฎการ draft ทีม FC Pro Open รอบ Global Qualifier เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลย ขอแค่งบอย่าเกิน 7M แล้วก็รวมตัวจริงตัวสำรองนะ ต่อไปเนี่ยเรามาดู draft Tekkz กันบ้างนะ 4-5-1 แน่นอนกองหน้านะ จริงๆถ้าราคาถูกและดีสุดยังไงก็หนีไม่พ้นคลเดียปีหน้า และที่สำคัญเนี่ยถ้ากองหน้าที่มี incisive นะมันจะเหมาะกับระบบ 4-5-1 มากๆ ส่วนปีกซ้ายเนี่ยจะเป็นเอ็มบัปเป้เป้ภาคนี้จริงๆนะถ้ายืนหน้าเป็นผมก็เลือกเอาเป็นปีหน้าก่อนแล้วก็เป้เนี่ยไปปีกซ้ายดีกว่า ส่วนปีกขวาเนี่ยจะเป็นนิโควิลเลียมเอาจริงๆซ้ายขวาเนี่ยเน้นแบบว่าวิ่งไปสู่เส้นได้ดีทั้งคู่เลยเอ็มบัปเป้เนี่ยกระชากยาวๆแล้วก็นิโควิลเลียมก็กระชากยาวๆได้เช่นกัน ต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่ CM ทั้ง 3 ตัวนะสำหรับตัวซ้ายเนี่ยแฟรงกี้เดยองตัวนี้มีติกิตาก้าทองทำให้เล่นง่ายขึ้นมาก แล้วก็ตรงกลางก็มีไลเนอร์ที่มีติกิตาก้าทองเช่นกัน ส่วน CM ตัวขวาเนี่ยคือบอลมาติ ผมคิดว่าบอลมาตินะเป็น top pick เลยไม่ว่าจะเป็น CAM หรือว่า CM เนี่ยบอลมาติเล่นได้หมดเลยเล่นได้สมบูรณ์แบบมากมีเทคนิคในการเลาะเข้าไปด้วย แล้วก็มีติกิตาก้าเงินมี incisive เงิน ผมคิดว่าครบเครื่องจริงๆบอลมาติ แล้วต่อไปเนี่ยเรามาดูกันที่แบ็กซ้ายกันบ้างนะสำหรับแบ็กซ้ายเนี่ยเทคจะ draft มาเป็นเบลเด้เอาจริงตัวนี้กับตัวทองไม่ได้ต่างกันมาก แต่ว่ายังไงตัวเบลเด้เนี่ยมี pressing ที่ดีซึ่งเป็นแบ็กซ้าย meta แน่นอน ส่วนแบ็กขวาเนี่ยเทคจะ draft มาเป็นฟาลเฟเด้ผมคิดว่าเอามาช่วยเติมเกมรุกด้วย แล้วก็ตัวนี้ทั้งรุกทั้งรับมันไว้ใจได้ แล้วก็เป็น top pick แบ็กขวาตัวหนึ่งส่วน CB ทั้ง 2 ตัวเนี่ยผมขออนุญาตตัดมาหน้า FUT GG แล้วกันเพราะว่าเทคเนี่ยได้เปลี่ยน draft กระทันหันจะไม่ใช่คาร์ลอสอาบาโตแล้วจะเป็นซ้ายเนี่ยสตัมขวาตูลามสตัมเนี่ยเอาจริงไม่แปลกใจที่นักแข่ง draft แล้วก็มันมีตัวไอ้บูสเซอร์ทองด้วยแล้วก็ตูลามเนี่ยมีจ็อกกี้ซึ่งมันแบ่งหน้าที่ชัดเจนตัวหนึ่งเอาไว้ดักในกรอบตัวหนึ่งเอาไว้ไหลต่อไหลเนี่ยอันนี้2ตัวนี้ combo กันได้แล้วก็ควรเอามาจับคู่กันมากๆ และสุดท้ายเนี่ยสำหรับผู้รักษาประตูนะตอนแรกเทคที่เลือก draft เนี่ยจะเป็นคาซิยัสแล้วก็สุดท้ายเปลี่ยนใจเป็นบุฟฟอนครับบุฟฟอนเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเหนียวมากๆ แล้วก็ในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ role กันบ้างนะเทคเนี่ย role มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาวิเคราะห์กัน ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าผมค่อนข้างมั่นใจประมาณ 90%แต่ว่าผมจะพูดค่อนข้างไวหน่อยอยากให้คลิปนี้มันกระชับมากขึ้น ส่วน role ที่ผมชัวร์แบบ 90%เลยนะจะมีกองหน้า Advanced Forward Back Side Back ขวาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่า Back Side Full Back Defense เนี่ยถูกแล้วส่วน Back ขวาเนี่ยผมคิดว่าเทคค่อนข้างเอา Back ขวาเติมเยอะแต่ปกติเนี่ยเทคจะเล่นเป็น Full Back Defense แต่ผมให้เป็น balance มากกว่า ส่วน role กองกลางทั้ง 3 ตัวเนี่ยผมค่อนข้างชัวร์ประมาณ 2 ตัวนิดๆแล้วกัน ผมคิดว่า role ไอ้พวกเดยองเนี่ย deep lying แน่ๆ แต่ว่าไม่รู้ว่า build up หรือว่า defense ส่วนตรงกลางไลเนอร์เนี่ย playmaker attack แน่ๆ แล้วก็ไอทาน่าบอลมาติเนี่ยต้องเป็น box to box เท่านั้นเลย ผมคิดว่าเทคเนี่ยใช้ได้คุ้มจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่าเรื่อง role เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลาสำหรับนักแข่งเนี่ยออกปะอนาคตข้างหน้าถ้าแจกแผนเนี่ย role อาจจะไม่ตรงผมก็ได้แต่ว่าถ้าใครอยากลองเนี่ยใช้ role ตามนี้ได้เลยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ draft ทีมของ Tekkz แล้วก็ role ของ Tekkz เนี่ยผมพยายามจะ recheck เยอะแล้วแหละแล้วก็ค่อนข้างจะชัวร์มากๆ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยหากใครสนใจเติม coin เกม EAFC 26 แบบปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะ 15COIN THAILAND ใส่โค้ด FUTROSSI เนี่ยมี coin แถมให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ส่วนใครที่สนใจเติม point เขียวเกม EAFC 26 ต้องร้านนี้เลยนะ OverTopup ร้านรับเติมเกมที่มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายสะดวกปลอดภัยและที่สำคัญราคาถูกสุดๆลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดียวกันครับมาครับทุกคนมาดูจังหวะเทคสวนจากเตะมุมดีกว่า จังหวะนี้มาลิกได้เตะมุมสั้นแล้วก็พอเล่นสั้นพลาดเนี่ยเตะมุมถ้าโดนสวนอันตรายมาก จังหวะนี้บอลอยู่บอลมาติแล้วก็เนี่ยต้อง trigger ปีกตลอดเวลานะเวลาเคาน์เตอร์ พอปีกเป็นนิโควิลเลียมเนี่ยมันลากโดนตัวตัวตรงนี้ดีมากๆอันนี้คือข้อดีนะแล้วก็เนี่ยพอไม่ลากไปสุดเส้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นข้อเสียแต่ว่าเทคเนี่ยเป็นคนที่ยิ่งมีตัวน้อยยิ่งเล่นได้อันนี้ออกปะเทคยิ่งตัวน้อยนี่คือแบบ เล่นได้ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเล่นทีละช่องแล้วเนี่ย คือพอไม่ลากไปสุดเส้นเนี่ยความ aggressive กองกลางมันยังไม่ได้เข้าไปในกรอบมากก็จะมีกลาง 3 ตัวเนี่ยยืนให้เล่นเคาะตรงนี้ แล้วก็ถ้ายิ่งมีติกิตาก้าเนี่ยยิ่งดีเชื่อมกันง่ายเนี่ยเทคดูนะเล่นง่ายๆเลยจังหวะนี้ไม่มีอะไรเลย ประตูแรก พลิกจ่ายเนี่ยดูในกรอบมีแค่ 2 ตัว แล้วก็อันนี้คือวัดเลย50 50พลิกซ้ายพลิกขวาเดาทางให้ได้ พอเดาถูกก็เรียบร้อย finesse shot เข้าไปอ่ะดูใหม่ ตัวน้อยๆเลยในกรอบมี 2 ตัวมาพลิกจ่ายยิงเรียบร้อย ประตูแรกก็แบบ simple มากๆ ส่วนช็อตนี้เรามาดูเทคขึ้นเกมบ้างขึ้นเกมตรงกลางเนี่ยปีหน้าเห็นไหมปีหน้าพยายามแบบใช้เป็นตัวพักบอลเนี่ยให้เป็นตัวแบบว่าจบต้องรอจบในกรอบเท่านั้นเนี่ยกลางเคาะอัน3ตัวสบายๆมีนิโคมาเชื่อมขวานิโคก็เนี่ยลากไปก็ได้โดนตัวตัวได้ แต่ถ้าไม่ไหววนกลับมาเกิดอะไรขึ้น มาดูจังหวะนี้เคาะไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นปะตรงนี้จะเสียบอลยาก 4-5-1 ยิ่งมีติกิตาก้าทองเนี่ยจังหวะนี้กล้าเล่นไปทางขวา วนกลับมาบอลมาติ box to box เลยเข้ามา extra pass สวยมากย้อนดูใหม่ เนี่ยความนิ่งของเทคคือในกรอบเทคจะเล่นดีมากเลยเว้ย ในจังหวะนี้พอดันมาทางขวาปุ๊บนิโคว่างนิโคว่างเสร็จอะผมคิดว่ามี2 option นะ option แรกคือจะ reset ออกมาตัวนี้ก็ได้ หรือว่า option 2เนี่ยถ้ากล้าเล่นตรงนี้แล้วมุดเข้าไปได้อันตรายกว่าแน่นอน แล้วเทคเลือกทางไหนดู เทคเลือกทางนี้ใช้เทคนิคหรืออะไรก็ได้ เลาะเข้ามาเสร็จสแกนข้างในมีอยู่ 2 ตัวอ่ะ extra pass แรกเนี่ยส่งให้ตัวนี้ก่อนจริงๆเป็นบางคนนะจบเนี่ยตัวนี้แหละแต่ว่าพอมันมี1แล้วก็ต้องเหลือไปดูตัวนี้ด้วยตัวที่2เนี่ยคอยดูเทคเล่นแบบเนียนตามากดูดิ1 2อ่ะย้อนอีกรอบมันฟินมากเลยเว้ยเวลาเห็นลูก extra pass อะเทคเนี่ยข้อดีเป็นคนที่ extra pass ดีอยู่แล้วแล้วก็ passing ภาคนี้มันดีด้วยอะมันทำให้แบบยกระดับเทคอะดูดิ extra pass ชิวๆอะลูกนี้ สบายๆไป ส่วนช็อตต่อไปเนี่ยมาดูการขึ้นเกมเทคนะเทคจะเป็นคนที่ขึ้นหนักขวาโดยการใช้แบ็คขวาขึ้นไปช่วยด้วยเนี่ยให้ดูเวลาขึ้นทางขวาเทคจะใช้อารมณ์เหมือนมีปีก2ชั้นน่ะมีตรง RB แล้วก็ RM เนี่ยช่วยกันดันขึ้นไปอ่ะเนี่ยเห็นไหมพยายาม trigger back ไปเลย อาจจะมีความเสี่ยงแต่ว่าไม่ได้เสี่ยงมากแล้วก็กลับมาดูตรงเนี้ยพอมาดู minimap คือแทบจะชัดเลยว่า minimap เนี่ยทำให้เห็นว่าเปาเด้เนี่ยปรับเป็นตัว full back defense แล้วก็ตัวขวาเนี่ยอาจจะปรับเป็น balance ก็ได้ เนี่ยขึ้นมาพยายามใช้ด้านข้างเนี่ยโอเคเลาะไปได้เลาะไปเรื่อยๆก่อน จ่ายมาเห็นปะ trigger เนี่ยใช้ปีกใช้แบ็กเชื่อมด้วยเนี่ย trigger back ต่อเห็นปะพยายามใช้เหมือนปีก2ชั้นแล้วตรงกลางแกะไว้ก่อนน่ะแกะ press ให้ได้เนี่ยมาแล้วฟาวเวอร์เด้เป็นตัวฟรีจังหวะนี้คุกคิกแต่ว่าได้ลูกดื้อเนี่ยลูกดื้อปีหน้าเนี่ยโอเค มันโกงตรงนี้แหละปีหน้าแต่ให้ดูเทคการขึ้นเกมใหม่เนี่ยพยายามขึ้นทางขวา trigger ตรงขวาเยอะๆใช้ปีก2ชั้นไปเลยมีความเสี่ยงแต่ตรงกลางเราแก้ press ดี มันทำให้ flow ไปด้วยอันนี้หรอปะอีกฝั่ง press มาพลาดก็เสร็จ เนี่ยแต่ดูลูกดื้อปีหน้าดิ ยังไงต้อง draft เว้ยปีหน้า <laughs> ปีหน้าตัวทองก็ได้ตัวใหม่ก็ได้ ผมว่าไม่ต่างกันมากแต่โคตรโกงเลยเห็นปะปีหน้า ส่วนช็อตนี้ที่มาดูการขึ้นเกมเทคนะเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเลยอารมณ์แบบว่าถ้ามันไปไม่ได้นะเนี่ย trigger back ขวาแต่รู้ว่าไปไม่ได้เนี่ยเราวนกลับมาใหม่ได้วนเลยเพราะว่าไม่งั้นเราฝืนเล่นไปเสียบอลง่ายๆเลยเนี่ยพยายาม reset ใหม่โอเคใช้บิวอัพใหม่ถ้ามัน flow ไม่ได้เราก็กลับมา reset เนี่ยไม่ต้องรีบ เนี่ย trigger back ขวาอะไรเห็นปะพยายามใช้เหมือนมีปีก2ชั้นเนี่ย ผมเลยคิดว่าโอเคเทคน่าจะปรับเป็น full back balance แล้วแหละ เนี่ยเห็นปะมีสลับกันเลย RBL RBRM อ่ะเคาะมาเรื่อยๆเคาะมาเรื่อยๆมีด้านขวานิโควิลเลียมพอนิโควิลเลียมเนี่ยบอลถึงตรงเนี้ยสิ่งที่ทำได้คือโอเคกระชากไปสุดเส้นเพื่อเพิ่มความ aggressive ของตัว CM อาจจะทำได้ แต่ว่า ถ้ามัน CM ยังไม่สอดมาเนี่ยเรากลับมา reset ตรงนี้ก็ได้ ตัวที่เป็นพวกแบบว่า พวก deep lying อะไรอย่างงี้ก็ได้ หรือว่าถ้า CM ตัวไหนยืนตรงนี้ก่อนก็ให้มา reset ได้เนี่ยพยายามดูไว้ก่อนอ่ะอันนี้ CM ตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ deep lying มันก็เข้าไปในกรอบ แต่ตัวที่เป็น deep lying จริงๆคือเดยองเนี่ยพยายามมองหาเดยองเยอะๆ ถ้าใครเล่น 4-5-1อ่ะต้องมี role deep lying ตัวหนึ่งเพื่อเอาไว้ reset จังหวะอย่างเงี้ย เพราะว่าเนี่ยหนึ่งเลยคือถ้าเทคฝืนเล่นช่องอย่างเงี้ยช่องอย่างเงี้ย มันอันตรายมันเสี่ยงเนอะปะแต่ถ้าเรากลับมา reset นิดนึงเนี่ยให้ดูความแตกต่างเห็นปะพอ reset เสร็จโอเคมีตัวส่ง จังหวะโคตรแบบ ผมมองไม่ทันนะเว้ยเทคเล่นภาคนี้คือแบบ flow จัดเลยในกรอบ ดูดีความคิดสร้างสรรค์เทคคือเนี่ย เข้ามากดดันฟึบ หาตัว reset มีตัว reset รีบจ่ายทีนึงตวัดยิงปุ๊บดูปีหน้าดิให้ดูความโกงปีหน้าดิมันโกงมากเลยเว้ย มันทำแบบจังหวะพลิกตัวยิง low driven ได้ flow อะจังหวะมันแบบ มัน OP มากเลยอะปีหน้าดูดิ ยิงเรียบร้อย weak foot 5อีกไม่ต้องห่วง เรียบร้อย ต่อไปเนี่ยเรามาดูช็อตขึ้นเกมของมาเล็กนิดนึงกันบ้าง จังหวะเนี้ยถ้าบอลอยู่ที่ซอนใช่ป่ะแล้วมันไปไม่ได้เนี่ยสิ่งที่ทำได้เลยนะ ฝากตัวหนึ่งแล้วรีบ trigger เดี๋ยวให้ดู ฝากตัวหนึ่งเนี่ยเห็นป่ะกด trigger แล้วจังหวะเนี้ยความคิดก็คือต้องแกะ เนี่ยแกะ passing ใส่ตัวนี้ตัวนี้หรือว่าจะยัดไปข้างหน้าแล้วค่อยแบบจ่ายออกไปอย่างเงี้ย อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดล่วงหน้าเลยเวลา trigger ตัวปีกอะให้ดูความคิดเขาในจังหวะเนี้ย player lock เข้ามาช่วยเข้ามาเชื่อมเสร็จเกิดอะไรขึ้นต้อง first time through ball เพื่อฉีกไปทางนี้นี่ออกปะให้ดูต่อ แต่ว่าเนี่ยไม่แม่น จริงๆจะ overtop ก็ได้ overtop อาจจะหลุด แต่พอไม่ได้เนี่ยเทคกลับมาขึงต่อเกิดอะไรขึ้น แต่เทคก็ตันเหมือนกันนะเนี่ยทำเหมือนเดิมทำเหมือนกันเลยเพราะว่าพอ trigger ไปแล้วก็ฝากกันไปฝากกันมาเนี่ยจะเห็นปีกวิ่งแล้วพอปีกวิ่งเสร็จเกิดอะไรขึ้นขึงตรงนี้ต่อแต่ว่าอีกฝั่งเนี่ยกดดันดีเทคกลับมา reset เกิดอะไรขึ้น จังหวะนี้ก็ยังจ่ายไม่ได้ วนกลับมาใหม่โดน offside trap ไล่แล้วเห็นปะลายกองหลังเนี่ย offside trap ไล่เทคแล้วอย่าพยายามกดดันเทคไม่ให้เข้ามาเทคก็แก้ตรงนี้แก้สวยนะเนี่ยพอตัวที่แบบว่าบังเหลี่ยมได้แล้วแบบแก้ press ดีเนี่ยข้อดีเลยคือ พอยัดให้กองหน้าเนี่ยมันเล่นต่อได้เลย มันจะมีช่องไปเรื่อยๆ แต่ว่า key หลักคือการต้อง trigger หลายๆตัวเนี่ย trigger กองกลางไปเลย trigger ปีกไปเลยเนี่ยให้ดู เนี่ยแล้วความ flow มันจะมา แต่ไม่ทันไม่เป็นไรยังมีปีกที่ trigger ต่อเนี่ยโอเคมีโอกาสแก้ตัวครั้งที่ 2 พอบอลมาถึงปีกเกิดอะไรขึ้น อ่ะมีช่องเล่นต่อ อันนี้กระโดด2ทีช่วยด้วย เนี่ยพอมีช่องต่อเห็นปะโอเคดูดบอลลง แล้วจ่าย incisive มาตรงนี้ได้ แต่เกิดอะไรขึ้น จ่ายไม่ทัน ล้ำหน้าเสียดายมากเลยเว้ย มันจะเป็นช็อตที่ perfect เห็นความแบบว่าความนิ่งในการไม่รีบบิวอัพอ่ะ การครองบอลเหนียวๆ แล้วก็เน้นแก้ press ไปด้วยอ่ะ ต่อไปเนี่ยเรามาดูจังหวะเทคเล่นเกมรับแล้วโต้ใหม่นะ 4-5-1 มันเคาน์เตอร์ยากแต่มันจะมี key ตรงหนึ่งถ้าเล่นตรงกลางสลับด้านข้างเดี๋ยวให้ดู พยายามเล่นตรงกลางสลับด้านข้าง แล้วตรงกลางมี CM 3 ตัวทำอะไรก็ได้เนี่ยดูตัดบอลนะ เนี่ยมาฟอร์เวอร์ดแกะมาทางปีกเนี่ย พอเล่นปีกเสร็จพยายามเนี่ยเห็นปะเชื่อมปีกใส่ตรงกลางแล้วก็ trigger ปีกอีกชั้นหนึ่งเนี่ยให้ดู พยายามเล่นอย่างเยอะๆเนี่ยพอฝากตรงกลางเสร็จอ่ะเห็นปะยกมือแล้วนิโควิลเลียมวิ่ง player lock ดึงจังหวะตรงกลางหลอกล่อหน่อยให้นิโคเมื่อกี้คือ player lock พยายามดึงจังหวะให้นิโควิ่งเฉยๆไม่ได้แบบว่าจะทำ player lock แบบว่าเชื่อมไง พอไปสุดเส้นเกิดอะไรขึ้น ความอันตรายมาแล้วเช็คเนี่ยพื้นที่นี้อันตรายมาก จะกลับมา reset ตรงหัวกะโหลกก็ได้เนี่ยกลับมาแล้ว แล้วข้างในมีช่องอีกเห็นปะข้างในมีช่องนี้อีกจะ extra pass ไปตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้ได้ดู ดูซิเช็คจะชิดช่องเดียวกันหรือเปล่าไม่ทันไม่เป็นไร ปุ๊บกลับมาช่องนี้ใหม่แล้วเคาะกลับไป reset ตรงเดยองต่ออีก แล้วเข้ามาช่องนี้โอ้โห โอ้โหนิดเดียวอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ กลับไปดูใหม่อ่ะขึงมาแล้ว คือพอเทคไม่จ่ายเนี่ยไม่จ่ายช่องนี้แอบเสียดายนะแต่ว่าไม่เป็นไรเทคหาทางออกได้อยู่แล้วเว้ย ระดับเทคดูดิ1 2ฟึบ3จ่ายยิงติดบล็อกซ้ำอีกทีติดเซฟโอ้โห นิดเดียวจริงๆจังหวะนี้สวยมาก ส่วนช็อตต่อไปมาดูเกมรับเทคนะแล้วผมเพิ่งสังเกตอะไรรู้ป่ะว่าเทคเปลี่ยนดับกระทันหันตรงเนี้ย ตอนแรกที่ผมบอกอะเดี๋ยวผมต้องกลับไปแก้นะอันนี้คือแบบเนี่ยขนาดผมดูแข่งย้อนหลังใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงมันละเอียดมากเลยแล้วก็เทคเนี่ยเปลี่ยนกระทันหันกลายเป็นว่าจากคาร์ลอสอัลเบโตคู่ตูรามเนี่ยกลายเป็นตัวนี้เป็นยับสตัมแล้วเห็นป่ะแล้วก็คู่กับตูรามอันนี้เดี๋ยวผมต้องไปแก้ตอนต้นคลิปใหม่ดีนะเพิ่งรู้ตอนมาวิเคราะห์แบบจริงจังอีกรอบ เนี่ยก็จะเป็นคู่นี้แทนสตัมเนี่ยเข้าบอลแน่นอยู่แล้วแต่จริงๆควร draft สตัมมาถูกแล้วเพราะว่าสตัมเนี่ยนักแข่งก็ถือว่าเลือกเยอะในรอบแบบออนไลน์ จังหวะนี้ให้ดูจังหวะเวลาแบบถ้าเล่น 4-5-1 ตันๆเนี่ยมันจะมีข้อเสีย 4-5-1 นะถ้าบอลอยู่ประมาณเดี๋ยวให้ดู เนี่ยบริเวณตรงเนี้ยข้อเสีย 4-5-1 อ่ะถ้าใครเล่นจะรู้เลยว่าถ้าขึงอยู่ตรงนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้เว้ยแต่เทคเนี่ยเอาจริงๆถ้ามีกลาง 3 ตัวจะลอง trigger เสี่ยงเพื่อเพิ่มมิติเกมรุกไปก็ไม่เสียหาย แต่ว่าถ้ามันตันจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องรีบนะ 4-5-1 ถ้าตันตรงนี้อย่าไปรีบออกข้างได้ออกข้างเนี่ยฟาเวเด้มาอีกแล้ว เห็นปะฟาเวเด้จะออกขวามาเยอะมากเลยมาช่วยเติม มาลิงก์เรื่อยๆเนี่ยไม่ไหวเลาะไปด้านขวาเลาะไปเสร็จอ้าวเห็นปะพอเป็นนิโควิลเลียมเรามีช่องในการขยับขยื่นขึ้นไปเล่นตรงนี้อ่ะแล้วก็เพิ่มพวก space ได้อีกอ่ะดูนะ แต่เทคเนี่ยดูไหวพริบในกรอบนะโคตรแบบยอมแม่งจริงๆอ่ะ ดูดิกลับมา reset เสร็จเนี่ยเห็นปะมีตัว reset แล้วตัว reset เป็นฟาเวเด้ด้วยนะจริงๆควรจะเป็นหน้าที่ของตัวนี้แต่มันไม่ถึงไงอาจจะลิงก์ยากกว่านิดนึงตัวนี้ใกล้กว่าอะไรเงี้ยแล้วดูพอลิงก์เนี่ยอันนี้ข้อดีบอลมาติเนี่ยที่อยากให้ปรับเป็น box to box เพราะอะไรมี control sprint ในการเข้าแบบจุดเกรงใจแล้วเข้าไปทำอะไรได้เยอะเนี่ยเลยออกมา แล้วดูข้างในดิพอเลื้อยมาเรื่อยๆเอาโห pattern มาเลยดูดิจ่ายตัวนี้ยิงก็ได้หรือจ่ายตัวนี้ส่งให้ตัวนี้อีกก็ได้ทำได้หมดดู โอ้โหแล้วดึงจังหวะหนึ่งด้วยโอ้มองผมมองแบบเป็นผมส่งไปแล้วเว้ย สุดจัดในกรอบเทคคือดูดิ เนี่ยจริงๆส่งได้ตรงนี้นะแต่ว่ามันก็มีสิทธิ์ติดเนี่ยแต่ว่าถ้ากระโดด2ทีอาจจะพอมีลุ้นแต่เทคดูนะ ดึงจังหวะหนึ่งให้กองหลังเขาถลำไปทางนี้เสร็จ โอ้ my god มีช่องหนึ่ง ดูดิ ดูดิยังไม่ยิงอ่ะโอ้ my god ดูเทคในกรอบดิเนี่ยบอกแล้วภาคนี้เทคมาจริงเว้ยส่วนจังหวะต่อไปเนี่ยเป็นรวมไฮไลท์สั้นๆของเทคช่วงท้ายเนี่ยอาจจะมี3คลิปมั้งอันนี้ขึ้นเกมทางซ้ายบ้างปกติเทคหนักขวานะพอขึ้นเกมทางซ้ายเนี่ยโอเคตันเสร็จโอเค ออกมาตรงกลางพอออกมาตรงกลางเนี่ยเทคจะมีประมาณ2ช่องมั้งจะลิงก์ตรงนี้เชื่อมง่ายๆก็ได้หรือว่าจะรอ vision ตรงนี้ให้มันหุบเข้ามาก็ได้มี2 option เลยแต่คือแบบถ้า vision แบบเทคเนี่ยผมว่ามันไม่คิดอะไรง่ายๆดูนะ ดูดิ มันไม่คิดอะไรง่ายๆเลยเทคจะมอง step ที่แบบ หัวผมแม่งยังไม่ทันเนี่ยขนาดนั่งดูอะแล้วจังหวะนี้เทคเล่นจังหวะนี้น่าจะเป็นนาทีท้ายแล้วเทคจะเอาฮาแลนด์ลงมาปีกซ้ายมาช่วยแบบว่าเล่นบอลกลางอากาศมงชงให้อะไรเงี้ยจะมีความจับทางยาก บอลถึงฮาแลนด์เกิดอะไรขึ้น วนมาใหม่มีช่องข้างในเนี่ยเทคจะเล่นการเล่นช่องข้างในเนี่ยพอเล่นช่องนี้เสร็จ extra pass จะมาตรงนี้หรือว่าเชื่อมตัวนี้ต่อก็ได้ให้ดูเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมจำไม่ได้เลย ดึงมาจังหวะหนึ่งมีตัวเล่นตรงนี้ ใช่ไหม โอ้ไปต่อว่ะยังไม่จ่ายด้วยว่ะเทคโคตรนิ่งอ่ะ โอ้โหกว่าจะจ่ายดูดิให้ดูใหม่ความนิ่ง composure อะไรพวกนี้เทคมันดีเกินเนี่ยเลาะมาฟึบมีช่องข้างในจ่ายยัดปุ๊บเข้ามาเลาะต่ออ่ะจ่ายไม่จ่ายจ่ายไม่จ่ายดึงก่อนดึงจนอีกฝั่งพูดดูดิ แล้ววันนี้อันสุดท้ายยังหรือว่าจบแล้ว น่าจบแล้วปะเออจบแล้วโอ้โหประมาณนี้แหละเทคดูเพลินมากผมนั่งวิเคราะห์เนี่ยขนาดเป็นคนนั่งมองแล้วยังมองไม่ทันนะเทคอัจฉริยะมากเลยก็สำหรับคลิปเทคเนี่ยก็ประมาณนี้เลยถ้าใครชอบก็เอาแผนไปลองได้เดี๋ยวผมต้องกลับไปแก้ต้นคลิปก่อนเพราะว่าโดนเทคสับหลอก draft นาทีสุดท้ายนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบาย